สวัสดีครับทุกท่านทาง JK Jackie Channel นะครับผมอยู่นอกสถานที่อีกแล้ว ก็อย่าเพิ่งรำคาญนะฮะมาฉลองแชมป์ 20 ที่ภูเก็ตนะครับชมรมลิเวอร์พูลที่ภูเก็ตเขาจัดงานจริงๆเขา จัดแห่ไปเมื่อวันอาทิตย์ที่ 1 มิถุนายนนะครับแต่ว่าวันนี้เป็นงานเลี้ยงที่โรงแรมRoyal Phuket City นะครับเดี๋ยวมีบรรยากาศมาช่วงท้ายก็แล้วกันเพราะว่าประเด็นที่จะพูดถึงตอนนี้แหมเป็นประเด็นข่าวที่ร้อนแรงในวงการฟุตบอลไทยต่อเนื่องจากเมื่อวานนะครับที่ผมได้เกริ่นไปเรื่องการแยกตัวไปตั้งบริษัทไทยลีกจำกัดเองของ10สโมสรนะครับซึ่งเมื่อวานนี้ก็มีการประชุมของสภากรรมการสมาคมฟุตบอล สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์โดยคุณนวลพันธ์ล่ำซำและก็สภากรรมการนะครับสองวาระที่สำคัญเด่นๆเลยก็คือเรื่อง สภากรรมการกับมติในการเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบในการแยกไปตั้งบริษัทไทยลีกจำกัดของบรรดา10สโมสรข้อที่2ข่าวดีสำหรับวงการฟุตบอลไทย วันนี้ผมจะมาพูดคุยเชิงลึกในเรื่องนี้ก็แล้วกันนะครับสำหรับคุณผู้ชมที่อยากจะรู้รายละเอียดนะครับและก็ประเด็นที่มันเกิดขึ้นนะครับว่ามันมีอะไรในกอไผ่กับเรื่องนี้แต่ก่อนอื่นนะครับก่อนที่จะไปฟังเรื่องราวเชิงลึกเกี่ยวกับวงการฟุตบอลไทย นะครับคุณผู้ชมผมมีโปรโมชั่นดีๆมาฝากเหมือนทุกๆวันครับดิปผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ใช้สารสกัด CBD จากธรรมชาติประโยชน์ของ CBD ลดความเครียดลดความวิตกกังวลปรับสมดุลร่างกายลดอาการปวดเรื้อรังเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานสีม่วง CBD กัมมี่สูตรกลางคืนตัวช่วยเพื่อการนอนหลับที่ดีขึ้นหลับลึกหลับสบายตื่นมาสดชื่นสีแดง CBD สูตรกลางวันเพิ่มความสดชื่นในตอนเช้าพร้อมลุยงานทั้งวันสีเขียว CBD กัมมี่สูตรภูมิคุ้มกันช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันเพิ่มความผ่อนคลายลดความเครียด CBD Oil สูตรทุกเวลาร่างกายผ่อนคลายมากขึ้นลดความเครียดลดอาการเจ็บปวดดูแลสุขภาพ ดูโปรโมชั่นและสั่งซื้อที่ Line Official Account @DipJackie เริ่มต้นดูแลตัวเองด้วยตัวช่วยครบทุกช่วงเวลาชุดเริ่มต้น 1,990 บาทจากราคาปกติ 2,260 บาทเฉพาะผู้สั่งซื้อ Line Official Account Dip CBD by Jackie เท่านั้นนะครับ แน่นอนครับเรื่องของการประชุมของสภากรรมการสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย เรื่องแรกที่ทุกคนสนใจนะครับก็ปรากฏว่าสภากรรมการก็มีมตินะครับไม่เห็นชอบให้10สโมสรไปตั้งบริษัทไทยลีกจำกัดก็มีทั้ง ไม่ยกมือไม่ออกเสียงก็มีนะครับ อย่างไรก็ตาม สภากรรมการก็จะเป็นผู้ที่ มีอำนาจนะครับในการที่จะ เห็นชอบหรือไม่เห็นชอบกับการไปตั้งบริษัท ไทยลีกจำกัดหรือว่าการไปทำลีกอาชีพเองนะครับเพราะว่าแน่นอนสมาคมกีฬาฟุตบอลอย่างที่ทราบกันดี พูดง่ายๆว่าคือลายเซ็นนะครับเป็นลายเซ็นที่ผ่านการรับรองจาก AFC หรือสหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติขออภัยสหพันธ์ฟุตบอลแห่งเอเชีย ฟีฟ่าสหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติเป็นองค์กรที่ดูแลเรื่องฟุตบอลเพราะฉะนั้นสมาคมกีฬาฟุตบอลก็จะมีอำนาจ นะเรียกว่ายับยั้งได้เห็นชอบได้ ผมยกตัวอย่างไปครั้งที่แล้วเนี่ยอาจจะดู กว้างๆไปหน่อยเอาหลักๆง่ายๆเอาฟุตบอลอาชีพนะสมาคมกีฬาฟุตบอลของอังกฤษเนี่ย English FA หรือว่าที่เขาเรียกว่า the FA เนี่ยนะครับ เขาเห็นชอบกับการตั้งพรีเมียร์ลีกจำกัดเมื่อปี 1992 นะครับ แยกออกไปเลยบริหารสิทธิ์กันเองทำเรื่องการตลาดกันเองหาเงินเข้าลีก 20 ทีมแรกๆมี 24 ต่อมา ลดลง 22 ก็เหลือ 20 ใช่ไหม22 ทีม จนเหลือ 20 ทีมก็ แบ่งรายได้กันเองแต่ว่าเขาตั้งบริษัทพรีเมียร์ลีกจำกัดที่อังกฤษเขาตั้ง ทีมผู้บริหารมืออาชีพมามี CEO มีบอร์ดอยู่ไม่กี่คนแล้วก็ 20 ตัวแทนจากสโมสรก็คงจะเป็นประธานสโมสรนั่นแหละนะครับ เป็น partner ด้วยกัน เรื่องอะไรก็อย่างที่บอกก็จะเป็นเรื่องวาระการประชุมต่างๆนานา ที่ไม่เกี่ยวกับสิทธิประโยชน์ก็อาจจะมีด้วยนะครับแต่เรื่องของการหาเงินน่ะมันไม่ใช่หน้าที่ของสโมสรมันเป็นหน้าที่ของบริษัทพรีเมียร์ลีกจำกัดนะส่วนสมาคมฟุตบอลก็คอยกำกับดูแล ส่งผู้ตัดสินผลิตผู้ตัดสินพัฒนาเยาวชนทีมชาติรับช่วงต่อจากสโมสรถูกไหมครับพัฒนารากหญ้า grassroots บอลสมัครเล่นอะไรก็แล้วแต่นะครับดูแลตรงนั้นไปก็แยกงานกันชัดเจนแต่ว่าสมาคมฟุตบอลถือว่าเป็น คล้ายๆกับ องค์กรที่รับผิดชอบทั้งหมดเป็นลายเซ็นนั้นจะทำอะไรต้องผ่านสมาคมเหมือนกันครับสมาคมฟุตบอลไทยถ้าบริษัท10สโมสรอยากแยกไปตั้งลีกเองแยกได้ แต่ ถ้าสมาคมฟุตบอลไม่รับรอง ก็แข่งกันไปแต่คุณก็จะไม่มีสิทธิ์หนึ่ง นักฟุตบอลก็ไม่สามารถจะได้เล่นทีมชาติ แล้วก็ทีมสโมสรก็ไม่สามารถจะไปแข่งขันฟุตบอลระดับสโมสรเอเชียได้นะครับมันจะเป็นแนวทางแบบนี้ง่ายๆเลยนะครับเพราะนั้นวาระที่สำคัญคือสภากรรมการไม่เห็นชอบเพราะนั้นไม่เห็นชอบให้การไปตั้งบริษัทไทยลีกโดย10สโมสรนะครับอันนี้ จบเรียบร้อย วาระที่2ประเด็นที่2ผมว่าสำคัญกว่า มันมีความเกี่ยวพันกับประเด็นแรกนะครับในเมื่อสโมสรสมาชิกมองว่าสมาคม อาจจะไม่มีศักยภาพมากพอที่จะ หางบประมาณหรือจัดการเรื่องลิขสิทธิ์ฟุตบอลอาชีพของไทยได้ทั้งลีก1 2 3เนี่ย นะครับ พวกเขาก็อยากจะทำเองว่ากันแบบนั้นแต่ปรากฏว่า วาระที่2สมาคมฟุตบอลโดยมาดามแป้งคุณนวลพันธ์ล่ำซำประกาศตู้มเลย ผู้ชนะการประมูลลิขสิทธิ์ฟุตบอลไทยลีก ต่อไปอีก4ปีบวก2นะครับ ก็คือ AIS นะครับซึ่งร่วมทุนกับ GULF แล้วก็ JAS นะครับที่ถือลิขสิทธิ์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนั่นเอง 2,000 กว่าล้านรายละเอียดเนี่ยที่ผมเช็คมาเอาให้คุณผู้ชมได้เห็นหลายท่านอาจจะเคยอ่านไปแล้วนะครับแต่ว่าผมเช็คจากสยามสปอร์ตนะครับซึ่งก็เชื่อถือได้อยู่แล้ว อันแรกเลยนะครับค่าลิขสิทธิ์รวม4ปี 1,400 ล้านบาท พูดง่ายๆว่าปีละ350 ล้านบาท นะครับ ครอบคลุมอะไรบ้างไทยลีก1ไทยลีก2ไทยลีก3 FA คัพ ลีกคัพ ฟุตบอล หญิงลีก1ลีก2ลีก U21 ด้วยนี่ก็คือทั้งระบบ ภาคเอกชนทั้ง AIS Gulf แล้วก็ JAS จะออกค่า production ในการถ่ายทอดสด ไม่น้อยกว่า110ล้านต่อปีรวม4ปี600ล้าน 1,400 บวก600ก็เป็น 2,000 ล้านในเวลา4ปีนะครับเพราะฉะนั้นรายรับของสมาคม ทั้ง4ปีข้างหน้านี้ก็ประมาณ 2,000 ล้านกว่าบาทนะครับ จากภาคเอกชนก็คือ AIS Gulf นะครับแล้วก็ JAS บอกอะไรเรื่องนี้ คุณนวลพันธ์ล่ำซำกำลังจะบอกว่า 1. สมาคม ไม่เห็นชอบที่ใช้บริษัทไทยลีกแยกออกไปตั้งกันเอง สมาคมยังต้องมาช่วยดำเนินการบริหารอยู่ นะครับ ภายใต้การบริหารงานของคุณมาดามของคุณนวลพันธ์ล่ำซำเนี่ย 2. นั่นไงสมาคมหาเงินได้แล้ว สโมสรสมาชิกสบายใจได้นะครับเพราะว่ามันมีตัวเลขนะครับ ไทยลีก1ทีมละ15ล้านบาทค่าบำรุงทีม16ทีมเป็นเงิน240ล้านบาท ไทยลีก2ทีมละ4ล้านบาท18ทีม72ล้านนะครับ ไทยลีก3ทีมละ 1,250,000 บาท คูณ70ก็คือลีกภูมิภาคนะครับ 86.5 ล้านบาทเพราะฉะนั้น เงินสนับสนุนสโมสรสมาชิกเนี่ยจะได้ทั้งสิ้นเนี่ย 398.5 ล้านบาท จาก AIS Gulf แล้วก็ JAS ที่เข้ามา ซื้อลิขสิทธิ์ฟุตบอลไทยโอ้เมื่อวานเพิ่งต่อเนื่องว่า JAS กับ Monomax จับมือสยามสปอร์ตนะครับคอนเทนต์เรื่องพรีเมียร์ลีก เท่ากับว่าฟุตบอลไทยลีก ก็ไปรวมอยู่ในลีก1 2 3เลย รวมๆไป700กว่าแมตช์นะบวกพรีเมียร์ลีกอีกก็380แมตช์ พันกว่าแมตช์ บอลไทยอยู่ในสายเลือดกับบอลนอกแค่สะใจอยู่ในแอป Monomax อยู่ใน AIS Play โอ้โหคุณผู้ชม เมื่อวันเสาร์มาเยือน When Saturday Comes ดูกันให้ฉ่ำไปเลยนะฮะผมเชื่อว่าทางกลุ่ม ผู้ถือลิขสิทธิ์ฟุตบอลไทยไทยลีกก็จะพยายาม กระตุ้นแล้วสร้างมูลค่านะครับคือการตลาดเชิงธุรกิจให้ฟุตบอลไทยมันมีมูลค่ามากยิ่งยิ่งขึ้นนะครับ ก็จะช่วยพัฒนาในส่วนหนึ่งแล้วที่ทราบมานะครับก็คือว่า ทางแจ๊สในฐานะผู้ร่วมทุนเนี่ยซื้อลิขสิทธิ์ไทยลีกด้วยเนี่ย ก็จะนำองค์ความรู้จากพรีเมียร์ลีกซึ่งพรีเมียร์ลีกบอกโอเคเลย ในเมื่อแจ๊สเป็นผู้ซื้อลิขสิทธิ์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีก6ฤดูกาลเนี่ย เพราะนั้นองค์ความรู้หลักๆที่สำคัญเลยพัฒนานักเตะพัฒนาโค้ช นะครับพัฒนาทีมผู้ตัดสินไม่ว่าจะเป็นเรื่อง VR เรื่องอะไรก็แล้วแต่เนี่ยสามส่วนที่สำคัญในการ องค์ประกอบเป็นฟุตบอลเนี่ยเอาหลักๆเนี่ยที่มันเห็นภาพนะครับพรีเมียร์ลีกเขาจะจัดการช่วยเหลือตรงนี้ก็ ล้อไปกับฟุตบอลไทยลีกนะครับไปใน แนวทางเดียวกัน4 ปีบวก2เพราะว่า วาระของนายกสมาคมมัน4 ปีใช่ไหม เรื่องราวลิขสิทธิ์มัน4 ปีนักลีกไทยลีกเพราะนั้นมันก็จะเป็นแบบนี้เพราะนั้นมันก็มองภาพแล้ว จากที่ทุกคนเป็นกังวลเป็นห่วง นะครับ ไม่ต้องเป็นห่วงแล้วตอนนี้ฟุตบอลไทยกำลังจะกลับมาเติบโตอีกครั้งหนึ่งผมติงอยู่เรื่องเดียวแล้วหลายที่พูดมาบ่อยๆนะครับว่า คือทีมฟุตบอลสโมสรมันต้องอยู่ได้ด้วยตัวเองการหาทุนหาลิขสิทธิ์ การขายลิขสิทธิ์ การสร้างมูลค่าไทยลีกที่ตีตราเป็นเงิน ส่วนนั้นก็มาสนับสนุนแต่พวกเขาต้องเติบโตด้วยตัวเองอย่างที่ผมบอกคุณผู้ชมว่าพรีเมียร์ลีกจำกัดของอังกฤษเนี่ยเขาหาลิขสิทธิ์ เขาซื้อลิขสิทธิ์ ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกได้เนี่ยเขาขายในประเทศ เขาขายไปทั่วโลกเพราะนั้นเงิน2ก้อนเนี้ยมันมารวมกันแล้วก็แบ่งนะครับแบ่งอย่างเท่าๆกัน เงินบำรุงทีม เงินค่าโฆษณานะครับเขามีอยู่4ส่วนเงิน ค่าอันดับคะแนน ก็1 2 3 4 5แชมป์แล้วก็ต้องได้มากกว่าอันดับ20อยู่แล้วถูกไหมฮะและอีกอันหนึ่งก็คือเงินที่เกี่ยวกับเรื่องของ ความนิยมหรือว่าเรตติ้งในการถ่ายทอดสดคือที่อังกฤษอย่างที่บอกว่าพอแข่งไปถึงเดือนธันวาเนี่ย โปรแกรมในครึ่งฤดูกาลหลังเขาจะเริ่มจัดการตารางถ่ายทอดสดใหม่ เขาวัดจาก6เดือนแรก5เดือนแรก ที่ทีมที่ ถ่ายทอดสดแล้วมียอดผู้ชมเยอะ ครึ่งฤดูกาลหลังก็จะได้ออกจอบ่อยและในช่วงเวลา prime time จะสังเกตได้ดีนะครับว่าเอ๊ะทำไมเราได้ดูทีมนู้นทีมนี้บ่อย นะครับเพราะนั้นเงินทั้ง4ส่วนเนี่ย พรีเมียร์ลีกเขาแบ่งอย่างยุติธรรมแล้วพรีเมียร์ลีกเองพอขายลิขสิทธิ์ได้ก็เอาเงินก้อนหนึ่งเนี่ยโยนให้สมาคมฟุตบอลอังกฤษ เอาไปนะครับจะบอกเป็นว่าค่าแปะเจียค่าอะไรก็แล้วแต่แต่เอาไปพัฒนาเพราะตัวสมาคมฟุตบอลอังกฤษเขาก็หารายได้ของเขาเองได้เขาก็มีคุณผู้ชมอย่างเห็นอย่างฟุตบอลเอมิเรตส์ FA คัพเนี่ยเอมิเรตส์เป็นผู้สนับสนุนใช่ไหมอันนี้นี่เป็นงานของสมาคมส่วนลีกคัพเนี่ยเป็นของฟุตบอลลีกฟุตบอลลีกนี่ก็คือเดอะแชมเปี้ยนชิพลีกวันลีกทูซึ่งก็เป็นกลุ่มองค์กรที่แยกจากพรีเมียร์ลีกอีก แต่บ้านเราเนี่ยมันยังแยกไม่ได้ลีก1 2 3ต้องรวมกันอันนี้ยังไม่ถึงขั้นนั้นถึงได้บอกว่า สโมสรต้องสร้าง เลี้ยงชีพด้วยตัวเองให้ได้ด้วยยังไงคุณก็สร้างแบรนด์ให้ได้ ทำไงให้ฟุตบอลให้คนเข้ามาดูนะครับสร้างความสัมพันธ์กับท้องถิ่นให้ได้ ขายของที่ระลึกให้ได้เยอะอย่างที่บุรีรัมย์เขาประกาศในทุกๆแมตช์นะต้องทำแบบนั้นถึงจะมีเงินไปซื้อนักเตะต่างชาติ มานะครับ <laughs> นะอะไรประมาณนั้นเนี่ยคือคุณทำทีมคุณได้ให้อยู่ให้ได้นะครับผมว่าแฟนบอลเนี่ยสำคัญถ้าแฟนบอลเต็มสนาม นัดละหมื่น ไม่ต้องมากเอาสนาม10,000อย่าง BG เงี้ยเต็มเต็มเต็มเนี่ยผมว่า นักลงทุนพวกผู้สนับสนุนทีมระดับโลกก็ต้องเห็นระดับภูมิภาคก็ต้องเห็น พวกนี้เนี่ยเขาจะมี งบโฆษณาเขาก็จะมาซื้อ ถามว่าทำไมทีมดังๆที่แบรนด์เขาแข็งเขามีผู้สนับสนุนทีมเป็น 20 30 เจ้าเงี้ยมีทั้ง main นะครับมีทั้งเป็น global เป็นทั้ง partner อะไรก็แล้วแต่ครับเพราะทีมฟุตบอลต้องอยู่ให้ได้ด้วยตัวเองนะครับหลายคนเข้าใจผิดผมนั่งอ่านเมนแล้ว คือไม่ค่อยศึกษา บอกว่าเนี่ยสมาคมต้องรับผิดชอบในการสร้างลีกต้องดูแลทีมมันไม่ใช่ทีมมันเป็นบริษัทจำกัดเอกชนทีมฟุตบอลไม่ว่าจะเป็นบุรีรัมย์เมืองทอง BG 2 Bangkok อะไรพวกเนี้ยเขา เป็นบริษัทจำกัดเขาต้องเลี้ยงตัวเองให้ได้ไม่ใช่มาแบมือ ขอเงินสมาคมไม่ใช่มันคนละเรื่องกันนะครับเราเข้าใจอะไรผิดๆกันเยอะแล้วก็เถียงกันเถียงในเรื่องเนี้ยเถียงในแบบคนไม่รู้เรื่อง นะฟุตบอลอาชีพเนี่ยมันเป็นเรื่องราวของบริษัทจำกัดสโมสรคือบริษัทจำกัด สร้างบริษัทขึ้นมาแล้วก็ต้องอยู่ให้รอด สมาคม ในฐานะผู้กำกับก็มีส่วนช่วยเหลือในหลายๆเรื่องเรื่องพัฒนาผู้ตัดสินเรื่องอะไรก็ว่านไปตรงนั้นที่เป็นหน้าที่สมาคมมันแยกชัดเจนเพราะฉะนั้นเนี่ยณเวลานี้สมาคมฟุตบอลไทยโดยคุณนวลพันธ์ ล่ำซำก็คงจะมองว่า บริษัทไทยลีกเนี่ยมันถ้าแยกไปมันก็ จะมีทีมใหญ่ๆไม่กี่ทีมที่มันดูเลี้ยงตัวเองได้นะครับ ก็เห็นกันอยู่แต่ว่าทีมเล็กล่ะจะเอาไง มันก็อาจจะต้องอยู่ภายใต้การดูแลของสมาคมเรียกว่าตั้งไข่ไปจนกว่าจะ อยู่ตัวได้ซึ่งผมจริงๆผมก็เห็นด้วยกับการที่ ควรแยกบริษัทไทยลีก กับสมาคมออกจากกันนะครับแต่ ปัญหาที่มันเกิดขึ้นกับสมาคมฟุตบอลไทยเท่าที่ผ่านมามันก็ยังพัวพันกันแบบนี้ สโมสรก็ ตั้งตัวเองไม่ค่อยได้นะครับไม่ค่อยได้ พูดตรงมีไม่กี่ทีมหรอกที่ตั้งหลักได้เพราะมีเงิน พร้อมนะครับมีกระสุนพร้อมใช้คำนี้ดีกว่าเพราะฉะนั้นผมมองเลยว่าอ่ะก็โอเคแหละในเมื่อมันเป็นอย่างนี้ก็ต้องเป็นอย่างนี้ไปก่อนถ้าไม่ได้แยกลีกเป็นบริษัทไทยลีกนี่แหละเหมือนเดิมแต่ว่าสมาคมเนี่ยมีบทบาทมาดูแลเยอะอ่ะอย่างน้อยๆตอนนี้ คุณนวลพันธ์ ล่ำซำเขาก็แสดงเห็นว่าศักยภาพของเขาในฐานะนายกสมาคมผู้นำองค์กรเขาไประดมทุน ไปพูดคุยไปเจรจากับบรรดาภาคเอกชนอ่ะก็มียื่นซองมาประมูล2รายนะครับก็มีทางทรูวิชั่นแล้วก็ทาง AIS อ่ะก็แน่นอนเขาก็ต้องแข่งกันนี่เรื่องปกติอ่ะ AIS จับมือกราฟแล้วก็ JAS เขาได้ไปอ่ะเม็ดเงินเข้ามาตอนนี้ก็อย่างที่ผมชี้แจงไปอ่ะก็ แบ่งสรรปันส่วนกัน สมาทีมฟุตบอลก็ดีหน่อยมีเงินมาช่วยสนับสนุนนะครับคนทำทีมก็จะได้รู้สึก เบาใจไปนิดหนึ่งแต่คนทำทีมก็ต้องขอเตือนไว้ว่าคุณต้องเลี้ยงตัวเองให้ได้ สโมสรของคุณก็คือบริษัทหนึ่งคุณต้องเลี้ยงตัวเองให้รอดเงินที่ได้จากการแข่งขันได้จากทัวร์นาเมนต์เนี่ย มันก็เป็นเกิดเพราะว่าเป็นมูลค่าของคุณถ้าคุณเล่นฟุตบอลดีมีซูเปอร์สตาร์อาจจะมีต่างชาติมาแล้วคนดูชอบบอลสนุกหรือมีบอลเน้นผลการแข่งขันที่ เล่นแล้วเพื่อชนะเล่นแล้วเพื่อแชมป์อะไรก็ว่านไป ทำให้ fanbase หรือฐานแฟนบอลคุณแน่น นะครับมูลค่ามันจะเกิดไปเอง การแข่งขันฟุตบอลอาชีพมันเป็นธุรกิจที่ไม่เหมือนธุรกิจอื่น ผมบอกเลยว่าหลักคิดง่ายๆคือการแข่งขันฟุตบอลอาชีพมันคือการแข่งขันที่คุณต้องการคู่แข่งขัน คุณจะชนะไปทีมเดียวไม่ได้คุณเพราะไม่อย่างนั้นมันจะไม่มีบรรยากาศ นะครับตัวบรรยากาศของการแข่งขันที่มันเข้มข้นตื่นเต้นเร้าใจระหว่าง2ทีมที่มันมาเจอกันเนี่ยนี่แหละคือมูลค่าที่มันจะสร้างให้อาชีพให้ฟุตบอลอาชีพเนี่ยมั่นคงและยั่งยืน นะครับ นี่คือแก่นแท้ที่เราลืมไม่ได้ ไม่มีผู้ชนะทีมเดียวในลีกต้องมีทีมที่เก่งๆมากกว่า10ทีมและพอมันมาวัดฝีมือกันเนี่ยใช่ไหม มันสนุกมันตื่นเต้น นี่มันเป็นหลักการเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าสิ่งเนี้ยหลายคนต้องทำความเข้าใจเรื่องฟุตบอลอาชีพกันให้มากๆนะครับผมเท่าที่ผมอ่านเม้นต์แล้วก็ผมดูแล้วมีคนที่มีความรู้น้อยนะครับแล้วก็มีพานมาด่าสยามกีฬานะครับมาด่าเมืองทองอะไรไม่รู้ บอกไม่ยกมือ นะครับ ผมว่า 2,000 ล้านที่คุณนวลพันธ์ล่ำซำไป คุยกับภาคเอกชนหรือไปติดต่อพูดคุยมาเนี่ย นะครับทั้งสองเจ้าเนี่ยโดยหลักการเนี่ย เงินก้อนนี้เนี่ย มันได้กับวงการฟุตบอลไทยนี่สำคัญกว่า สยามกีฬานี่ผมว่าขี้ประติ๋วครับเล็กน้อย เป็นบริษัทเล็กๆเอกชน นะครับ คือเขาต่อสู้จนชนะคดีแล้ว เป็นผู้ชนะแล้วก็ยังไม่วายโดนคนด่าผมก็ยังงงกับแฟนบอลไทยเหมือนกันนะเอานี่จริงๆนะไม่ใช่ว่าผมทำงานสยามสปอร์ตนะ ผมว่าโดยหลักการนี่มันชัดที่สุดแล้วผมว่าใครๆก็เห็นเรื่องนี้แล้วก็สู้กับศาลมาต้องคือสู้กันในชั้นศาลมาต้อง8 ปีจนเป็นผู้ชนะใช่ไหม ก็ประมาณนี้นะเรื่องของฟุตบอลไทยสบายใจได้ เชื่อแป้งแม่คุณแป้งก็ทำให้ทุกคนต้องยอมรับอีกครั้งหนึ่งนะโอ้โห งนเงินไปงนเงินคุณแป้งนี่เหมือน2 ปี3 2 ปีที่ผ่านมานี่เหมือนมวยบอลแพ้บอลอะไรไม่ดีลีกระสำละสายลีกเลื่อนแล้วไม่เหมือนไม่มีอำนาจไม่มี power คราวนี้ ควบเลยครับเบ็ดเสร็จไม่ให้แยกไปตั้งลีกไม่เท่าไหร่หาเงินมาเข้าลีกได้แล้ว เชื่อแป้งนะครับpower การพิสูจน์พลังณตอนนี้ก็ มาดามแป้งก็ชนะนะครับ <laughs> นั่นเป็นเรื่องที่เกิดขึ้น ตอนนี้ไปที่ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียคุณผู้ชมก็ทราบไปแล้วว่า ญี่ปุ่นเนี่ยเขาไปอยู่ ก่อนหน้านี้ นัดที่7ใช่ไหมเขาไปก่อนที่การแข่งขันยังไม่จบรอบนี้มี10แมตช์10นัดนะครับ3กลุ่ม ที่1ที่2ของทั้ง3กลุ่ม6ทีมเนี่ยไปฟุตบอลโลกที่สหรัฐอเมริกาแคนาดาและเม็กซิโกเป็นเจ้าภาพในปีหน้าอันนี้อัตโนมัติแล้วส่วนอีก2มาจากอันดับ3และ4ของแต่ละกลุ่มทั้ง3กลุ่ม มาเพลย์ออฟกันโดยแบ่งออกเป็น2กลุ่ม นะครับแข่งกันในกลุ่ม ที่1ของทั้ง2กลุ่ม เป็นทีมที่ 7 และทีมที่ 8 ตามพวกนั้นไป เหลืออีกครึ่งทีมจุด5มาจากไหนมาจากผู้แพ้ทั้ง2กลุ่ม เพย์ออฟกัน นะครับก็จะมี2ทีมเย้าเยือนผู้ชนะยังไม่ได้ไป ผู้ชนะเพย์ออฟในรอบนี้ก็คือรอบที่5เนี่ย จะต้องไปเตะกับโซนอื่นอีกซึ่งก็มีโควต้าจุด5 จุด5กันอีก ถ้าคุณไปชนะตรงนั้นได้คุณก็จะเป็นทีมที่9ของเอเชีย นะครับณตอนนี้ญี่ปุ่นไปก่อนเพื่อนแล้วก็ตามด้วยอิหร่านนะครับ อุซเบกิสถานนี่ไปฟุตบอลโลกครั้งแรกเลยจวนเจียนมา 2-3 ครั้งแล้วนะ นับจากแยกตัวมาจากสหภาพโซเวียตรัสเซีย เกาหลีใต้อันนี้ขาประจำจอร์แดนครั้งแรกเลยจอร์แดนนี่เขาก็เคยเพย์ออฟด้วยนะ เกือบจะไปแต่ก็ไม่ได้ไปแต่ครั้งนี้เขาได้ไปแบบอัตโนมัติเลย ในกลุ่มของญี่ปุ่น เหลืออีก1โควต้านะครับอันนี้5ได้5แล้วนะ1โควต้าเนี่ยเดี๋ยววันน่าจะวันอาทิตย์เนี้ย ซาอุดีอาระเบียกับออสเตรเลียโอ้โหปะกันพอดีเลย ใครชนะก็จะเป็นทีมที่6ในโซน เอเชียส่วนผู้แพ้ไปเพลย์ออฟ และในกลุ่มนี้นะครับมีเพื่อนบ้านอาเซียนอย่างอินโดนีเซียครับจบอันดับ4แน่ๆแล้วล่ะเพราะว่านัดสุดท้ายเจอญี่ปุ่น ขณะที่บาห์เรนกับจีนเนี่ยมี6คะแนนตกรอบไปแล้วอินโดนีเซีย12ซาอุดีอาระเบีย13เพราะนั้นอินโดรอเพย์ออฟ ซึ่งจะเข้ารอบที่4สำหรับทีมอันดับ3และ4ของทั้ง3กลุ่มทำไปเล่นไปนะพาทริค ไคลเวิร์ตอาจจะพา อีเหนา นะครับไปฟุตบอลโลกให้เพื่อนบ้านอาเซียนแอบอิจฉาว่าเอ๊ะทำได้อย่างไรนะครับหลายคนอาจจะไป สบประมาทเฮ้ยลูกครึ่งเยอะแต่ว่าไม่ได้ครับเขามีลูกครึ่งอ่ะครับคนดัตช์คนอินโดนีเซียไปอยู่เนเธอร์แลนด์ไปอยู่ยุโรปเท่าไหร่โดยเฉพาะอินโดนีเซียก็ขอไปครับโดยเฉพาะที่เนเธอร์แลนด์นะไม่น้อยเลยนะ นักเตะหลายคนก็มีเชื้อสายอินโดนีเซียก็แต่เขาไม่ได้เลือกเล่นอินโดนีเซียเขาเลือกเล่นทีมชาติอย่างไอ้ที่จะมาอยู่แมนซิตี้อ่ะ ใช่ไหมคนหนึ่งอ่ะที่เขาบินเขาจะซื้ออ่ะ ไรเดอร์อ่ะ ทยานี่ไรเดอร์ใช่ไหมนั่นก็ ลูกครึ่งอินโดนีเซียดัชเลยก็ชัดเจนนั่นเป็นวิธีการของเขาก็รอติดตามก็แล้วกันนะครับว่าซาอุหรือออสเตรเลียใครจะได้ไปฟุตบอลโลกเป็นทีมที่6นะครับส่วนอีก2โควต้าจากกลุ่มอันดับ3และ4ก็ต้องรอลุ้นกันนะครับในการเล่นเพลย์ออฟรวมทั้งอีกครึ่งทีมนะครับก็คาดว่า ประมาณพฤศจิกายนก็น่าจะได้เกือบครบแล้วนะสำหรับฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก ปี 2026 โซนเอเชียของเรานั่นเองนะครับปิดท้ายคุณผู้ชม ผมจะลาด้วยบรรยากาศการฉลองแชมป์สมัยที่ 20 ของลิเวอร์พูลโดยชมรมลิเวอร์พูลภูเก็ต นะครับประธานชมรมนะครับคุณสุรทินเลี่ยนอุดมหรือโกเสงนะครับซึ่งก็เป็นหัวเรี่ยวหัวแรงเคยจัดมาเมื่อสมัยที่ 19 หลังโควิดผมก็มาร่วมงานด้วยตอนนั้นมีคอนเสิร์ตคาราบาวเต็มวงเลยนะแอดก็มาพี่ปูพงศิษฐ์ก็มาแจมแต่ครั้งนี้ก็เป็นกิจกรรมที่จัดในโรงแรมนะครับ ขายโต๊ะจีนแต่ว่าหักรายได้ค่าใช้จ่าย หักค่าใช้จ่ายนะครับทั้งหมดก็มอบให้กับเป็นการกุศลเป็นสาธารณประโยชน์ให้กับชุมชนในภูเก็ตนะครับเป็นกิจกรรมดีๆที่ทางชมรมลิเวอร์พูลภูเก็ตซึ่งเป็นชมรมค่อนข้างใหญ่นะมีผู้หลักผู้ใหญ่ผู้ว่าราชการจังหวัดมีอัยการมีตำรวจนะครับที่เขาเป็นแฟนลิเวอร์พูลแฟนหงส์เราก็อยู่ในผมก็ไปอยู่ในกลุ่มเขาด้วย <laughs> ก็เลยมาร่วมงานมีผมมีนินามีท็อปซ่ามีสกอยเซอร์นะครับมีคอนเสิร์ตจากบาวีนะครับมีคอนเสิร์ตของน้องหนิงปัทมาก็ชมบรรยากาศนี้ลากันไปนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้กลับมาว่ากันต่อนะครับสำหรับช่อง JK Jackie Channel วันนี้สวัสดีครับ